คณะพระสงฆ์ญาติธรรมและศิษยานุศิษย์จำนวนมากจากหลายพื้นที่เข้ากราบสรีระสังขารหลวงปู่แสงญาณวโร พระเกจิอาจารย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตอย่างเนืองแน่นค่ะ จนศาลาการประเรียนนั้นแน่นไปด้วยพุทธศาสนิกชน วัดป่าดงสว่างธรรมสว่างธรรมอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธร ซึ่งก็มีทั้งองค์กรจากภาครัฐภาคเอกชน ประชาชนที่มาจัดตั้งโรงทานแจกจ่ายน้ำดื่มให้กับผู้คนที่มาร่วมงานค่ะ
ส่วนนี้เป็นภาพมุมสูงนะครับคุณผู้ชมครับเผยให้เห็นความงดงามของฌาปนสถานชั่วคราวที่จะใช้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพซึ่งถูกออกแบบเป็นวงกลมสูงสามชั้นมีทางขึ้นลงสี่ด้านชั้นแรกทางขึ้นลงมีรูปปั้นช้างเผือกด้านละสองเชือกและอีกสองด้านเป็นรูปปั้นพญานาคสองตัวและรูปปั้นนกหัสดีลิงอีกสองตัวนะครับพระครูโสพลธรรมสโรธพระลูกศิษย์และหัวหน้าทีมช่างผู้ออกแบบและก่อสร้างบอกว่าเมรุแห่งนี้สร้างตามดำริของหลวงปู่ที่ต้องการให้สร้างเมรุชั่วคราวสำหรับเผาสรีระเมื่อสองปีก่อนใช้เวลาสร้างนานกว่าสามเดือนนะครับเนื่องจากหลวงปู่บอกว่าบริเวณนี้เนี่ยเคยเป็นเมืองเก่ามีช้างเผือกอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากจึงออกแบบให้มีรูปปั้นช้างส่วนพญานาคเกี่ยวข้องกับตัวหลวงปู่ในวัยเด็กนะครับโดยเมรุเผาศพออกแบบคล้ายๆกับอุทยานเพราะไม่ต้องการให้เกิดความหวาดกลัวครับ
หลวงปู่ท่านจะมีเมตตามากสำหรับคนที่เข้าไปกราบหลวงปู่ก็จะได้รับความเมตตา มาก็อิ่มใจอยู่ก็กับท่านก็อิ่มใจกลับก็อิ่มใจเป็นผู้ที่ว่าปลดทุกข์ให้ทุกคนได้เงี้ยก็เลยอยากจะทำเมนเนี้ยให้เหมือนกับ ไม่ใช่เมนเหมือนกับว่าทุกคนเข้ามานี่จะได้รับความรู้สึกดีๆไม่กลัวเข้ามาก็มีความอิ่มใจดีใจ จะไม่ใช่บรรยากาศที่เศร้าหมองหรือว่าทำให้ทุกคนนั้น หวาดกลัวพอเข้ามาแล้วเราก็อยากจะอยู่อยากจะเดินอยากจะชม
โดยวันนี้เวลา สิบห้า นาฬิกาก็จะมีการเคลื่อนสรีระสังขารหลวงปู่แสงจากศาลาการประเรียนไปยังฌาปนกิจชั่วคราวเพื่อให้ศิษยานุศิษย์ได้สักการะก่อนประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษหลวงปู่แสงในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้เวลา สิบสาม นาฬิกานะคะซึ่งตามกำหนดการจะมีพิธีขอขมากรรมการแสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกันการวางดอกไม้จันทร์และพิธีถวายเพลิงค่ะ